เวลาเพื่อนๆถ่ายคลิปเพื่อนๆมือสั่นกันบ้างไหมคะ เป็นปัญหาของเพื่อนๆหลายๆคนเลยค่ะ เวลาถ่ายคลิปมือสั่น คลิปที่ได้ก็จะสั่น ไม่นิ่ง เบลอๆดูแล้วไม่สบายตา วันนี้สร้างเงินในอากาศมีวิธีลดการสั่นไหวคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าจ้า เพื่อนๆกดเข้าไปที่แอป CapCut ก่อนเลยจ้า เสร็จแล้วเลือกโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการค่ะ พอได้คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการแล้ว กดตรงที่ลูกศรจิ้มนี่เลยนะคะ จากนั้นเลื่อนดูที่ฟังก์ชันด้านล่างค่ะ อุ๊ยเลย ถอยกลับมาค่ะ เอานี่ไงเจอแล้วฟังก์ชันลดการสั่นไหว จิ้มเลยจ้า ในนี้จะมีให้เลือกค่ะว่าเราจะลดการสั่นไหวมากน้อยแค่ไหน แต่เราเลือกที่แนะนำดีที่สุดจ้า จากนั้นเลือกเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็บันทึกคลิปวิดีโอเอาไปใช้กันได้เลยจ้า เอาไว้สร้างเงินในอากาศมีเทคนิคดีๆ จะเอามาแนะนำเพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้สวัสดีจ้า